อกหักทั้งประเทศ มิวศุภศิษฏ์ยอมรับมีคนคุย ลั่นขอโทษทำให้ไม่สบายใจ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงวัยรุ่นที่ฮอตมากตอนนี้สำหรับหนุ่มมิวศุภศิษฏ์ที่ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้งานรุมเจ้าตัวหนักมาก เรียกว่าหน้าตาก็ดี ด้านความสามารถก็เยอะทำให้ถูกจับตามองเรื่องหัวใจ หน้าตาดีแบบนี้ เอ๊ะ ทำไมไม่มีแฟน ซึ่งล่าสุดทางด้านหนุ่มมิวได้ออกมาเคลียร์หลังแฟนคลับคนหนึ่งได้เข้ามาทวิตถามว่า คิดว่ามิวรู้ว่าแฟนๆอยากรู้เรื่องอะไร ถ้ามิวบอกได้ก็บอกนะครับ จะได้ชัดเจนทั้งมิวและแฟนๆก็จะได้สบายใจ ต่อมามิวได้ตอบกับทวิตเตอร์ดังกล่าวว่า มีคนคุยอยู่ครับ บอกได้เท่าที่บอกแล้ว ชัดเจนสุดเท่าที่ทำได้แล้ว ต่อไปนี้จะเก็บให้เป็นเรื่องส่วนตัวครับ ขอโทษที่ทำให้ทุกคนไม่สบายใจ ซึ่งงานนี้ทางด้านชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับหนุ่มมิวกันอย่างล้นหลาม